สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง แดร็กคูล่า ตำนานลับ โลกไม่รู้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1442 สุลต่านเติร์กได้เกณฑ์เอาเด็กชายของทรานซิลเวเนียจำนวน 1,000 คนไปเป็นทาส เด็กชายถูกฝึกให้เป็นทหารและถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าโดยไร้สำนึก เพื่อกองทัพที่แข็งแกร่งเข่นฆ่าผู้ท้าทายชาวเติร์ก และหนึ่งในเด็กชายทาสที่เติบโตในหมู่ของเติร์ก เขาก็ได้กลายเป็นยอดขุนศึกผู้เหี้ยมเกรียม โหดเหี้ยม ไร้ซึ่งความปราณี จนทำให้ทั้งกองทัพของเหล่าศัตรูต่างหวาดประหวั่นพรรพฤกษ์เพียงแค่เอ่ยนามเขา และเขาคนนั้นเขาก็คือวลาส จอมเสียบประจาน ผู้เป็นบุตรแห่งมังกรสายเลือดของกษัตริย์แห่งทรานซิลเวเนีย จนเมื่อวลาสระอาต่อชีวิตอันป่าเถื่อน วลาสจึงฝังอดีตของตนไว้กับซากศพ และหวนครองบัลลังก์ทรานซิลเวเนียอย่างสันติ และนับตั้งแต่นั้นทุกคนก็ได้เรียกวลาสในนามว่าเจ้าชายแดร็กคูล่าแห่งทรานซิลเวเนีย และหนังก็ได้ตัดเข้ามาที่ปัจจุบัน ที่ตอนนี้วลาสเขาก็ได้นำคนของตนออกมาลาดตระเวนที่ริมแม่น้ำ เพราะชาวบ้านคนนี้เขาได้บอกกับวลาสว่าเขาเห็นหมวกของพวกเติร์กหนึ่งใบตกอยู่ที่นี่ และหมวกใบนี้มันก็มีรอยการต่อสู้ด้วย ซึ่งวลาสเขาก็รู้ดีว่าถ้าหากพวกเติร์กแอบเข้ามาในเขตปกครองของตนและตายที่นี่ มันคงจะไม่ใช่เรื่องดีต่อบ้านเมืองแน่ๆ และด้วยความที่วลาสเคยอยู่กับพวกเติร์กมาก่อน วลาสจึงรู้ดีว่าสายของพวกเติร์กจะไม่ออกลาดตระเวนคนเดียว เจอหนึ่งแสดงว่าต้องมีอีก เติร์กสืบข่าวที่ไหน พินาศที่นั่น พอวลาสสังเกตดูรอบๆ เขาก็ได้รู้ว่าหมวกใบนี้ถูกพัดมาที่ปลายน้ำ นั่นแสดงว่าพวกเติร์กอีกกลุ่มหนึ่งจะต้องอยู่ที่ต้นน้ำแน่ๆ ซึ่งต้นทางที่ว่านั้นมันก็อยู่ตรงที่ภูเขาเขี้ยวหัก ภูเขาอาถรรพ์ที่ชาวทรานซิลเวเนียไม่กล้าเข้าใกล้ พอวลาสรู้เช่นนั้น เขาก็ได้สั่งให้ทหารกลับไปที่ปราสาท และได้ย้ำกับทหารคนสนิทไปว่า ให้ทหารที่ปราสาทเพิ่มเวรยามเป็น2เท่า และพอวลาสพูดจบ เขาก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาเขี้ยวหักกับทหารมือดีอีก2คน และพอพวกเขามาถึงที่ปากทางเข้าถ้ำมันก็มีค้างคาวฝูงหนึ่งบินออกมาจากถ้ำด้วยความตกใจ วลาสเห็นเช่นนั้น เขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะว่า ทหารของเติร์กจะต้องกบดานอยู่ในถ้ำตรงนี้แน่ๆ เพราะว่าค้างคาวพวกมันจะไม่บินออกมาในที่แจ้งตอนกลางวัน วลาสพอรู้เช่นนั้น เขาก็ได้นำทหารเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อหวังจะเจรจากับพวกเติร์กที่อยู่ในนั้นและพอพวกเขาเดินเข้ามาในถ้ำวลาสเขาก็ได้มาเจอกับเศษกระดูกที่อยู่บนพื้น พร้อมกับกะโหลกของมนุษย์ที่เรียงรายอยู่เต็มถ้ำแล้วมันก็มีตัวอะไรบางอย่างเข้ามาจู่โจมทหารของวลาสอย่างรวดเร็ว วลาสพยายามจะต่อสู้แต่ก็ไม่เป็นผล วลาสถูกมันตบเข้าอย่างแรงจนกระเด็นไปที่ปากทางเข้าถ้ำพอวลาสมาอยู่ตรงที่แสงแดดส่องถึง สิ่งชั่วร้ายตนนี้มันก็ได้ล่าถอยกลับไป แล้วมันก็เหมือนว่าแสงแดดจะเป็นปฏิปักษ์ต่อสิ่งชั่วร้ายตนนี้ เพราะว่าเลือดของมันที่เปื้อนดาบของวาลาสพอโดนแสงแดด มันก็ได้สลายและกลายเป็นเถ้าธุลีในทันที พอวาลาสกลับมาถึงที่ปราสาท เขาก็ได้นำเรื่องของปีศาจที่ภูเขาเขี้ยวหักมาเล่าให้กับนักบวชที่มีนามว่าลูเซียสฟัง แล้วลูเซียสเขาก็ได้บอกกับเจ้าชายไปว่า สิ่งที่ท่านเห็นบนภูเขาเขี้ยวหักนั้น มันก็คือแวมไพร์ปีศาจดูดเลือดผู้เป็นอมตะ แล้วลูเซียสเขาก็ได้พูดต่อว่า โหราจารย์โรมันได้พยากรณ์เอาไว้ถึงการมาของพญาอสูรแวมไพร์จากคำภาษากรีกพายแปลว่าดื่ม แวมไพร์ตนนี้เคยเป็นมนุษย์ชายผู้เรียกซาตานขึ้นมาจากห้วงอเวจี เพื่อจะเจรจาต่อรองขออำนาจมืด ซาตานเล่นเล่ห์หลอกให้ตามคำขอ แต่ทว่าราคาที่เขาต้องจ่ายนั้น มันก็คือการอยู่ในโลกมืด ติดอยู่ในถ้ำนั้นไปตลอดกาลจนกระทั่งบัดนี้ และจนกว่าที่จะมีอีกตนเพื่อมาปลดปล่อย พอวาลาได้ฟังในสิ่งที่ลูเซียสพูดจนจบ เขาก็ได้พูดขึ้นว่าข้าขอให้ท่านอย่าเพิ่งแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปนะ แค่เรื่องของพวกเติร์กชาวทรานซิลเวเนียก็หวาดหวั่นกันพออยู่แล้ว จากนั้นวาลาสเขาก็ได้มาส่งอิงกราสผู้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเขาเข้านอน พอวาลาสมาที่ห้องภรรยาของเขามิเรนาเธอก็ได้เห็นวาลาสมีท่าทีครุ่นคิด แล้วมิเรนาเธอก็ได้เข้าไปถามวาลาสว่าท่านมีเรื่องอยากจะเล่าให้ข้าฟังไหม แล้ววาลาสเขาก็ได้พูดขึ้นว่า ตอนนี้ลูกชายของเราอายุเท่ากับข้าตอนที่ข้าถูกส่งไปอยู่กับพวกเติร์กข้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ถ้าต้องเจอกับพวกมันอีก และหนังก็ได้แสดงให้เห็นว่า ตอนนี้วาลาสไม่ได้หวาดหวั่นแค่เรื่องปีศาจแวมไพร์เท่านั้น เขายังหวาดหวั่นต่อเรื่องบุตรชายของเขาอีกด้วย วันต่อมางานเฉลิมฉลองอีสเตอร์ก็ได้ถูกจัดขึ้นในปราสาทแดร็กคูล่า และในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับการเฉลิมฉลองอยู่นั้น ทหารของเมมเมตสุลต่านที่สองพวกเขาก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวกับวาลาสว่า สุลต่านทรงขอเด็กชาย 1,000 คนรวมถึงบุตรชายของท่าน ให้เข้ารับการฝึกเตรียมเป็นทหารร่วมรบกับเติร์ก โดยเด็กชายที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป จะต้องไปรบที่ฮังการี ส่วนอายุ 10-14 ปี จะถูกฝึกฝนให้พร้อมสำหรับการเข้าตีเวียนนา ซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสพอได้ฟังเช่นนั้น เขาก็รู้สึกหนักใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเกิดว่าวาลาสไม่ยอมส่งบุตรและเด็กชาย 1,000 คนให้กับเมมเมตสงครามจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วหลังจากนั้นวาลาสเขาก็ได้เดินทางไปหาเมมเมตเพื่อจะขอเจรจา เพราะว่าในตอนที่วาลาสยังเป็นองค์ประกัน วาลาสกับเมมเมตนั้นก็เคยสนิทสนมกันดั่งพี่น้อง พอวาลาสเข้ามาพบกับเมมเมตเขาก็ได้เจรจาขอร้องเมมเมตเรื่องเด็กชาย 1,000 คนในทันที แต่เมมเมตเขาก็ได้ปฏิเสธวาลาสไป วาลาสพอถูกเมมเมตปฏิเสธ วาลาสเขาก็ได้เสนอตัวของเขาแทนเด็กชาย 1,000 คนอย่างไม่ลังเล ซึ่งทางเมมเมตเองเขาก็ยังไม่ตกลงอยู่ดี เมมเมตยังคงยืนยันที่จะเอาเด็กชาย 1,000 คนมาให้ได้ พอเมื่อวาลาสเจรจาไม่สำเร็จ เขาจึงยอมทำสัญญากับเมมเมตอย่างไม่มีข้อกังขา เพราะถ้าวาลาสไม่ยอมกองทัพนับแสนของเมมเมตต้องบุกถล่มทรานซิลเวเนียเป็นแน่ และหลังจากที่วาลาสได้ทำสัญญากับเมมเมตเขาก็ได้นำตัวบุตรชายผู้เป็นที่รักของเขามาส่งให้กับทหารของเมมเมตครับ ทางด้านมิเรนาพอเห็นทหารเติร์กจะมารับตัวลูกชายของตน เธอก็เหมือนจะไม่ยอม พร้อมกับพูดอ้อนวอนขอร้องให้วาลาสช่วยปกป้องลูกชายเอาไว้ และในขณะที่มิเรนาพยายามจะรั้งลูกชายเอาไว้อยู่นั้น อิงกราสเขาก็ได้ตะโกนบอกกับมิเรนาไปว่าข้าจะไปแล้วอิงกราสเขาก็ได้วิ่งเข้าไปหาวาลาสผู้เป็นพ่อพร้อมกับถามวาลาสว่าภูมิใจในตัวข้าไหม แล้ววาลาสเขาก็ได้ตอบลูกชายกลับไปว่าพ่อภูมิใจในตัวของเจ้าที่สุด และในขณะที่วาลาสกำลังจะส่งตัวของอิงกราสให้กับทหาร วาลาสเขาก็เกิดเปลี่ยนใจ แล้ววาลาสเขาก็ได้บอกให้ลูกชายวิ่งกลับไปหามิเรนาและพออิงกราสวิ่งกลับไปหาผู้เป็นแม่วาลาสที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาก็ได้เข้าจัดการกับทหารของเมมเมตในทันที ซึ่งก็แน่นอนว่าสิ่งที่วาลาสได้เลือกนั้น มันจะต้องก่อสงครามขึ้นเป็นแน่ และวาลาสเองเขาก็รู้ดีแก่ใจว่าตนมิอาจปกป้องประชาชนของตนจากสงครามในครั้งนี้ได้ เมื่อรู้เช่นนั้นวาลาสจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ภูเขาเขี้ยวหักอีกครั้ง เพราะว่าวาลาสเขาเชื่อว่าอาถรรพ์บนเขาเขี้ยวหักนั้น จะสามารถทำให้เขาปกป้องประชาชนจากกองทัพของพวกเติร์กได้ และพอวาลาสเข้ามาในถ้ำปีศาจแวมไพร์ที่แอบจ้องมองวาลาสอยู่นั้น มันก็สัมผัสได้ถึงความหวังที่แผ่ออกมาจากตัวของวาลาส แล้วมันก็ได้เข้ามาถามวาลาสด้วยความสนใจว่าคนแบบไหนกันเข้ามาในที่ตายของตัวเองพร้อมกับความหวัง และวาลาสเขาก็ได้ตอบเจ้าแวมไพร์ตนนี้กลับไปว่า คนสิ้นหวังไง พวกเติร์กจะถล่มอาณาจักรของข้า อิทธิฤทธิ์ของท่านจะช่วยยับยั้งได้ ได้โปรดขอท่านช่วยประชาชนและครอบครัวของข้าด้วยเถิด พอแวมไพร์ตนนี้ได้ฟังในสิ่งที่วาลาสพูด มันก็ยิ่งสนใจในตัวของวาลาสเข้าไปใหญ่ แล้วมันก็ได้พูดกับวาลาสไปว่า หลายร้อยปีที่ข้าติดอยู่ที่นี่ ตามอาญาสิทธิ์ของผู้ที่เปลี่ยนข้ารอคอยมาชั่วกาลเพื่อจะพบผ่านคนเยี่ยงเจ้า ที่ทั้งแกร่ง ทั้งเก่ง ทั้งมุ่งมั่น ผู้ที่คู่ควรกับด้านมืดและพลังอำนาจของมัน แล้วแวมไพร์ตนนี้มันก็ได้บอกให้วาลาสดื่มเลือดของมันเข้าไป หากวาลาสอยากจะได้พลังของมัน ใช่ เจ้าจะมีพลังขนาดร้อยแรงคน ว่องไวประดุจผีพุ่งตาย เป็นนายแห่งราตรีและสรรพสัตว์รัตติกาล แล้ววาลาสเขาก็ได้ถามแวมไพร์ตนนี้ต่อนะว่า มันจะต้องแลกกับอะไร แวมไพร์ก็ได้ตอบวาลาสกลับไปว่า เมื่อเจ้าดื่มมันเข้าไปแล้ว เจ้าจะกระหายอยากดื่มเลือดของมนุษย์ไม่จบไม่สิ้น แต่หากฝืนตัวเองได้3วัน เจ้าก็จะกลับคืนเป็นมนุษย์ดังเดิม และภายใน3วันนี้ เจ้าน่าจะใช้พลังของข้าช่วยเหลือประชาชนของเจ้าได้ แต่ถ้าหากภายใน 3 วันนี้เจ้าพ่ายเผลอไปดื่มเลือดของมนุษย์เข้า เจ้าจะกลายเป็นแบบข้าไปชั่วนิรันดร์และจากนั้นข้าก็จะถูกปลดปล่อย พอแวมไพร์ตนนี้พูดจบวาลาสเขาก็ได้ดื่มเลือดของมันเข้าไปจนหมด และหลังจากที่วาลาสดื่มเลือดของมันเข้าไปหมดแล้ววาลาสเขาก็ได้ตายลงไปในทันที และพอวาลาสตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ได้มาอยู่ตรงลำธารแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสเขาก็ได้รับพลังทางด้านมืดจากแวมไพร์มาด้วย เพราะว่าแหวนเงินบริสุทธิ์ที่เขาสวมใส่อยู่นั้น มันก็ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อเขาอย่างเห็นได้ชัด และแน่นอนว่าแวมไพร์นั้นไม่ถูกกับแร่เงินบริสุทธิ์อย่างแรง แล้วหลังจากนั้นวาลาสเขาก็ได้กลับไปที่ปราสาท ที่ตอนนี้พวกเติร์กก็กำลังถล่มปราสาทของเขาอย่างเมามัน และหลังจากที่วาลาสบอกกับประชาชนของเขาว่าเขาจะปกป้องทุกชีวิตในปราสาทแห่งนี้ วาลาสเขาก็ได้ออกไปจัดการกับทหารเติร์กเพียงคนเดียวในทันที ซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสเขาก็ได้สังหารพวกเติร์กอย่างโหดเหี้ยม ทหารเติร์กจำนวน 1,000 คนถูกวาลาสฆ่าตายภายในไม่กี่ชั่วโมง และพอทหารของวาลาสวิ่งออกมาเพื่อจะช่วย พวกเขาก็ต้องยืนอึ้งเมื่อได้เห็นวาลาสสยบทหารเติร์ก 1,000 คนเพียงแค่คนเดียว จากนั้นวาลาสเขาก็ได้นำประชาชนอพยพไปที่สำนักสงฆ์โคเซียที่อยู่บนเขา ซึ่งที่นั่นปลอดภัยที่สุดแล้วในเวลานี้ ทางด้านเมมเมดพอรู้ข่าวว่าวาลาสสยบทหาร 1,000 คนของตนได้ เมมเมดเลยจะนำทหารเติร์ก 100,000 คนเข้าบดขยี้ทรานซิลเวเนียในวันพรุ่งนี้ ทางด้านวาลาสที่แอบซุ่มดูทหารของเติร์กเขาก็ได้บอกกับทหารสหายไปว่า เขาจะชนะศึกนี้ภายใน 3 วัน เพราะถ้าเกินกว่านั้น ถ้าหากวาลาสชนะตัวเองได้โดยการไม่ดื่มเลือด เขาก็จะกลับมาเป็นปกติ และพลังแวมไพร์ของเขาก็จะหายไป แล้วหลังจากนั้นในขณะที่วาลาสออกมาเดินเล่น มันก็มีพรานชาวบ้านคนหนึ่งนำเลือดของตัวเองมาให้กับวาลาสดื่ม เพราะว่าชายคนนี้เขาได้รู้แล้วว่าวาลาสนั้นเป็นอะไร และพอวาลาสเห็นเช่นนั้น เขาก็ได้ปัดแก้วเลือดนั้นทิ้ง พร้อมกับบอกพรานป่าคนนี้ไปว่าอยู่ให้ห่างข้าเอาไว้ วันต่อมาในขณะที่เมมเมดกำลังเดินทัพมาที่ทรานซิลเวเนีย เมมเมดกับทหารของเขาก็ต้องตกตะลึง เพราะว่าทหาร 1,000 คนที่เขาส่งมาคราวก่อนในตอนนี้ พวกเขาก็ถูกเสียบประจานอย่างโหดเหี้ยม โดยฝีมือของคนที่พวกเขานั้นต่างก็รู้กันดีว่าเป็นใคร ตัดฉากมาที่วาลาสที่ตอนนี้มิเรนาเธอก็ได้เข้ามาถามวาลาสด้วยความตกใจว่ารอยแผลเป็นของท่านหายไปไหน แล้ววาลาสเขาก็ได้บอกกับมิเรนาไปว่า ตอนนี้ข้าคืออาถรรพ์บนเขาเขี้ยวหัก พร้อมกับแสดงให้มิเรนาได้เห็น พอมิเรนารู้ว่าวาลาสโดนแสงแดดไม่ได้ เพราะต้องอาถรรพ์เธอก็ได้ออกไปบอกกับทหารคนสนิทของวาลาสให้นำประชาชนออกเดินทางก่อนในทันที โดยเธอได้ให้เหตุผลที่วาลาสไม่ได้นำไปว่าวาลาสในตอนนี้เขาได้ออกไปสอดแนมพวกเติร์กแล้ว แล้วพอตกค่ำทหารสอดแนมของพวกเติร์กก็ได้บุกเข้ามาเล่นงานชาวบ้านที่กำลังเดินทางกันอยู่ และในขณะที่ทหารเติร์กกำลังจะเข้าทำร้ายมิเรนาและอิงกอรัสวาลาสเขาก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทันเวลาพอดี และการจู่โจมในครั้งนี้มันก็ทำให้วาลาสต้องเสียสหายคนสนิทไปด้วยแล้วหลังจากนั้นวาลาสเขาก็ได้นำคนของตนมาถึงที่สำนักสงฆ์โคเซียได้อย่างปลอดภัยและในขณะที่วาลาสกำลังนำทหารเตรียมอาวุธอยู่นั้นนักบวชลูเซียสเขาก็ได้สังเกตเห็นท่าทีที่ผิดปกติของวาลาสเพราะว่าวาลาสนั้นเขาก็เอาแต่หลบแสงแดดอยู่ตลอดเวลาลูเซียสพอเห็นเช่นนั้นเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าวาลาสในตอนนี้นั้นเป็นอะไรเพราะว่าแวมไพร์นั้นจะแสลงต่อแสงแดดอย่างเห็นได้ชัดจากนั้นลูเซียสเขาก็ได้ตามวาลาสเข้ามาในห้องตีเหล็กพร้อมกับบอกกับวาลาสไปว่าให้ข้าฆ่าท่านเถอะเจ้าชายวาลาสข้ารู้แล้วว่าตอนนี้ท่านเป็นอะไรและพอวาลาสบอกให้ลูเซียสออกไปลูเซียสเขาก็ได้เปิดโปงวาลาสในทันทีและทันทีที่ผู้คนได้เห็นวาลาสโดนแสงแดดแผดเผาผู้คนต่างก็พากันคิดว่าวาลาสนั้นคือปีศาจและพวกเขาก็ได้จุดไฟเผาวาลาสให้ตายทั้งเป็นแต่เหมือนว่าวาลาสจะไม่เป็นอะไรมากนักเพราะว่าวาลาสในตอนนี้เขาก็ยังไม่ใช่แวมไพร์เต็มตัวและพอวาลาสเดินออกมาจากกองไฟเขาก็ได้ตำหนิด่าประชาชนของเขาที่ทำกับเขาเช่นนี้แล้วหลังจากนั้นวาลาสเขาก็ได้ขึ้นไปหามิเรนาพร้อมกับพูดขึ้นว่าทหารของเติร์กใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่นานก็ย่ามรุ่งพลังของข้าก็คงจะสูญสิ้นหากถึงตอนนั้นยังไม่อาจชนะศึกได้อาณาจักรและประชาชนของข้าคงจะไม่เหลือแน่ๆแล้วมิเรนาเธอก็ได้พูดปลอบวาลาสไปว่าท่านยังคงจำคำปฏิญาณงานแต่งของเราได้ไหมยายจะต้องแยกว่าชาตินี้หรือชาติหน้าเมื่อวิญญาณที่เกิดขึ้นนั้นคือดวงเดิมเวลามักสั้นเสมอสำหรับผู้ต้องการเวลาแต่สำหรับผู้ครองรักเวลานั้นคือนิรันดร์แล้วหลังจากนั้นวาลาสเขาก็ได้ขึ้นไปยังที่สูงพร้อมกับเรียกค้างคาวเหล่าพันธมิตรนับล้านและในขณะเดียวกันกองทัพของเมมเมตก็ได้ยกทัพมาถึงที่หน้าสำนักสงฆ์แล้ววาลาสพอเห็นเช่นนั้นเขาก็ไม่รอช้าวาลาสได้ใช้พลังของเขาสั่งให้ฝูงค้างคาวนับล้านเข้าจู่โจมเหล่าทหารของเมมเมตในทันทีและพอวาลาสเห็นเป้าหมายที่ตนหวังจะจัดการวาลาสเขาก็ได้บินลงมาจู่โจมเมมเมตอย่างรวดเร็วและในขณะที่วาลาสกำลังจะฆ่าเมมเมตเขาก็ต้องผิดหวังเพราะว่าชายที่เขาคิดว่าเป็นเมมเมตนั้นมันกลับไม่ใช่และมันก็เหมือนว่าแผนล่อค้างคาวออกมาจากถ้ำของเมมเมตมันจะได้ผลเพราะในตอนนี้ทหารของเมมเมตอีกส่วนหนึ่งก็ได้บุกเข้าไปชิงเอาตัวลูกชายของวาลาสพร้อมกับทำร้ายมิเรนาจนเกือบจะตกจากที่สูงพอวาลาสรู้ตัวว่าตนถูกหลอกและได้ยินเสียงของมิเรนาวาลาสเขาก็ได้บินกลับไปช่วยเธอในทันทีแต่พอวาลาสเข้ามาจัดการกับทหารของเติร์กมิเรนาเธอก็ได้ตกลงไปแล้ววาลาสพยายามจะบินลงไปช่วยแต่มันก็ไม่ทันอยู่ดีแล้วมิเรนาที่กำลังจะตายนั้นเธอก็ได้บอกให้วาลาสกัดเธอเดี๋ยวนี้เพราะว่าในตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วแล้วมิเรนาเธอก็ได้พูดต่อว่าตอนนี้ฉันไม่รอดแล้วแต่ลูกชายของเราจะต้องรอดนะวาลาสซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสพอได้ฟังเช่นนั้นเขาก็เสียใจเอามากๆที่ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อวาลาสไม่มีทางเลือก เขาก็ได้ตัดสินใจเข้ากัดผู้เป็นที่รักในทันที และหลังจากที่วาลาสได้ปิดชีวิตของมิเรนาลง วาลาสเขาก็ได้กลายเป็นแวมไพร์บุตรแห่งปีศาจโดยสมบูรณ์ และในขณะเดียวกันทางด้านแวมไพร์ตนนั้น มันก็ได้ถูกปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางด้านประชาชนของวาลาสที่อยู่ในสำนักสงฆ์ในตอนนี้ พวกเขาก็ได้ถูกเหล่าทหารเติร์กไล่ฆ่าตายกันเกือบจนหมด และหลังจากที่ทุกอย่างสงบลง วาลาสเขาก็ได้กลับขึ้นไปที่สำนักสงฆ์พร้อมกับทำให้ทุกคนที่ยังเหลือรอดกลายเป็นผีดิบแวมไพร์เหมือนกับตน พอวาลาสตั้งกองทัพผีดิบได้ เขาก็ได้นำกองทัพผีดิบของเขาบุกไปถล่มกองทัพทหารเติร์กในทันที ผีดิบดูดเลือดนับร้อยได้เข้ากัดกินเหล่าทหารของเมมเมตอย่างหิวกระหาย และในขณะที่เหล่าผีดิบกำลังเข้ากัดกินพวกทหารเติร์กวาลาสเขาก็ได้เข้าไปที่ซุ้มของเมมเมตเพื่อหวังจะช่วยลูกชายผู้เป็นที่รักในทันที พอวาลาสเข้ามาในซุ้ม วาลาสเขาก็ต้องเจอกับของแสลงอย่างเช่นแร่เงินที่เมมเมตได้เตรียมเอาไว้ และถึงแม้ว่าแร่เงินจะทำให้พลังของวาลาสนั้นถดถอย แต่วาลาสเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะสิ่งสำคัญสำหรับวาลาสในตอนนี้ มันก็คือการช่วยบุตรชายของตนให้ปลอดภัยนั่นเอง พอวาลาสได้เข้าต่อสู้กับเมมเมตเขาก็ได้ถูกเมมเมตจัดการลงอย่างง่ายดาย และในขณะที่เมมเมตกำลังจะฆ่าวาลาส วาลาสเขาก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้าย แย่งไม้จากเมมเมตมา แล้วก็แทงเข้าไปที่ร่างของเมมเมตในทันที และพอวาลาสจัดการกับเมมเมตลงได้ เขาก็ได้พาลูกชายของเขาออกมาข้างนอก และสิ่งที่วาลาสได้มาเห็นนั้น มันก็คือเหล่าทหารเติร์กหลายหมื่นคน ถูกเหล่าผีดิบฆ่าตายกันจนหมด และพอพวกผีดิบได้เห็นอิงกอราส มนุษย์เพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ พวกมันจึงคิดที่จะกินอิงกอราส ซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสเขาก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นแน่ๆ วาลาสเขาได้ใช้ไม้แหลมแทงเข้าไปที่ผีดิบตนหนึ่งที่กำลังจะเข้ากัดกินลูกชายของเขา ผีดิบพอโดนวาลาสแทงทะลุหัวใจ มันก็ได้สลายและตายลงไปในทันที และทันใดนั้นเองนักบวชลูเซียสเขาก็ได้นำไม้กางเขนเข้ามาช่วยอิงกาลัสเอาไว้ ผีดิบพอได้เจอกับไม้กางเขน พวกมันก็หวาดกลัวกันเป็นอย่างยิ่ง และหลังจากที่อิงกาลัสปลอดภัย วาลาสเขาก็ได้ใช้พลังของเขาแหวกม่านหมอกออกไป เพื่อจะให้แสงแดดจากดวงอาทิตย์ส่องลงมาปิดชีวิตของตนและพวกผีดิบที่อยู่ตรงนี้ และหลังจากที่ทุกอย่างสงบลง ชายนายพรานคนนั้น เขาก็ได้มากรีดเลือดของตนใส่ที่ปากของวาลาส เพราะนายพรานคนนี้เขารู้ดีว่าถ้าหากจิตนั้นยังแข็งแกร่งพอ วิญญาณดวงนั้นก็สามารถเกิดใหม่ได้ ตัดฉากมาที่ทรานซิลเวเนีย ที่ตอนนี้อิงกอราสเขาก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์แทนวาลาส และตอนนี้ประชาชนทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าเจ้าชายวาลาสนั้นคือวีรบุรุษ แต่ทว่ามันก็ไม่มีภาพวาดหรือรูปปั้นใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าชายวาลาสเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และพอกาลเวลาผ่านไป ชื่อของเจ้าชายวาลาสแดร็กคูล่าก็เริ่มเลือนหาย ยุคแล้วยุคเล่า ชาติแล้วชาติเล่าที่วาลาสวนเวียนอยู่กับมนุษย์ จนกระทั่งวันหนึ่งวาลาสเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาคุ้นเคย ซึ่งก็แน่นอนว่าวาลาสเขาก็ได้เข้าไปทำความรู้จักกับเธอในทันที และในภพชาตินี้เธอก็มีชื่อว่ามีนาและในเวลาเดียวกันมันก็มีชายคนหนึ่งกำลังแอบมองดูพวกเขาอยู่ และชายคนนั้นเขาก็คือ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ